ดีมากทำให้เนียนนะเบอย่าทำให้พลาดล่ะ ว้าย เอ้า เฮ้ย โทรศัพท์ฉันล่ะ เฮ้ย เอ้า หายไปไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
ไงสำเร็จไหม
ระดับนี้ไม่มีพลาด
เย้ ถ้างั้นถ้าเราขายที่ผืนนี้ได้เราบินไปมาเก๊ากันไหมฉันอยากไปต่อทุนที่นั่นอ่ะ
เอาสิอยากไปเหมือนกันเลยอ่ะ
ไหนเล่ามาสิคะว่าไปทำยังไงนางนั่นอ่ะมันถึงยอมเซ็น
แหม นี่ใจคอจะไม่ให้นั่งพักอะไรหรือไง
แหมตัดพ้อเลยนะมามานั่งก็ได้มานั่งลงค่ะ
อะไรตำตุ่มก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันด้วยค่ะเบมันเหมือนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้อ่ะที่รักคะดูให้ฉันหน่อยสิ
ไหนอะตรงไหน
เนี่ย
ตรงนี้เหรอ ตรงไหน
ตรงนี้ไงคะข้างหลัง
ไม่เห็นมีเลย
มีแต่ฉันเจ็บมากเลยนะคะที่รักดูดีๆสิ
โอ้ยมาดูให้ผมก่อนเนี่ยอะไรตำตุ่มก็ไม่รู้เนี่ยดูนี่มีเลือดออกไหม
ของคุณก็ไม่มีนะคะ เอ๊ะแต่แปลกอะ เบคะกระเป๋าคุณอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ตรงเก้าอี้ไง
ไม่มี
โอ้ยก็บอกแล้วว่าวางไปที่เก้าอี้ เฮ้ย ไปไม่ได้อะก็วางไว้ตรงนี้มันหายไปได้ยังไงวางไว้ตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยมือถือฉันก็เหมือนกันฉันวางไว้ตรงมานั่งเนี่ยแล้วมันก็หายไปเหมือนกัน
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่า
ขโมย
ขโมย
นั่นไอหุ่นนิ่งสีเทานั่นค่ะ
เอ้ยรีบตามไปเร็วไปเร็ว
นั่นป้าเขาทำอะไรของเขาน่ะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
เอ้ยนั่นไงมันวิ่งไปทางนู้นเร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยขาฉัน
โอ๊ยขาฉันหักแน่ๆ
เอ๊ะ นั่นคุณแพทนี่
โอ้ยแม่งเอ้ยใครทำวะเฮ้ยจับได้นะโอ๊ยโอ๊ย
นั่นมัน แก
ฉันว่า ต้องเป็นไอหุ่นนิ่งสีเทานั้นแน่ๆเลยค่ะเบ
จะฆ่ามันไอ้เจ็บไอ้ขาฉัน โอ้ย
นี่พวกแกสองคนรู้จักกันเหรอ ว่าไงคุณแพทที่คุณแนะนำไอ้นายหน้าคนนั้นให้ฉันรู้จักเพราะว่าคุณรู้จักกันใช่ไหมนี่อย่าบอกนะว่าที่ไอ้นายหน้าคนนี้มาหลอกฉันเนี่ยคุณก็รู้เห็นเป็นใจด้วยเหรอ
พวกมันน่ะรู้จักกันดีเลยแหละ ก็เพราะพวกมันน่ะเป็นผัวเมียกัน
ป้ารู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอคะ
ป้าน่ะรู้จักดีเลยแหละนางแพทน่ะ มันเป็นคนดูแลคนแก่ แล้วพอคนแก่ที่มันดูแลตายมันก็พาผัวมันมาให้เหยื่อรู้จักในฐานะนายหน้าขายที่ดินแล้วมันก็ให้เหยื่อโอนที่ดินให้มันแล้วมันก็เชิดโฉนดที่ดินหนีไป
ใช่ฉันก็โดนมาเหมือนกันแล้วป้ารู้ได้ยังไงคะ
ก็ฉันก็โดนไอ้สองคนผัวเมียน่ะโกงมาเหมือนกัน
ป้าดาคะแพทเสียใจด้วยจริงๆนะคะแต่ป้าดาต้องเข้มแข็งนะคะ
คุณแพทป้าไม่คิดเลยว่าแม่ของป้าจะจากไปเร็วขนาดนี้ <laughs> แล้วป้าจะทำยังไงคุณแพท
แพทเข้าใจนะคะป้าดาแต่ป้าดาต้องค่อยๆคิดแล้วก็ทำไปทีละอย่าง อย่างแรกป้าดาจะต้องจัดการเรื่องงานศพคุณแม่ก่อนแล้วก็ค่อยจัดการเรื่องหนี้สิน ขอโทษทีนะคะที่แพทละลาบละล้วงเกินไป
ไม่เป็นไรจ้ะป้าไม่มีอะไรปิดบังคุณแพท แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าก็ต้องขอขอบคุณคุณแพท ที่คุณแพทเข้าใจ ป้าไม่ค่อยมีค่าจ้างจ่ายให้คุณแพทเท่าคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแพทเองก็รักคุณแม่ของป้าดาเหมือนยายของตัวเอง
ตอนเนี้ยป้าน่ะมีแต่หนี้ และไหนจะค่ารักษาพยาบาลและไหนจะต้องจัดงานให้แม่ ป้าไม่มีเงินเลยแล้วป้าจะทำยังไงดี
แต่ คุณแม่ของป้าดาก็มีมรดกให้อยู่นะคะ
มีที่ไหนแม่กับป้าน่ะไม่มีเงินในบัญชีเลย
ก็บ้านหลังนี้ไงคะบ้านของคุณแม่ป้าดาที่เป็นมรดกให้ป้าดาหลังนี้น่าจะขายได้ไม่ต่ำกว่า3 ล้านเลยนะคะ
แล้วใครที่ไหนจะมาซื้อเวลาสั้นๆแบบนี้
แพทรู้จักนายหน้าอยู่คนนึงค่ะถ้าป้าดาสนใจ
สนใจค่ะสนใจ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแพทนัดเขาให้ถ้าวันนี้เขาว่างเราก็จะนัดคุยเขาวันนี้เลย
ได้วันนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้พอจะขายได้ไหมคะ
ได้ครับป้าไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ แต่ถ้าป้าเนี่ยอยากให้งานมันดำเนินการไวกว่านี้เนี่ยป้าก็ต้องเซ็นมอบอำนาจให้กับผมนะครับผมจะได้ดำเนินการให้
ค่ะค่ะเซ็นตรงไหนคะ
นี่ครับ
ค่ะ คุณแพทคะ ทำไมไม่เห็นมีเงินโอนเข้าบัญชีป้าเลยล่ะคะ
เงินอะไรคะ
ก็เงินที่ขายบ้านหลังนี้ไงคะนายหน้าที่คุณแพทแนะนำมาน่ะเขาบอกว่าเขาจะโอนเงินให้ป้าวันนี้แต่ไม่เห็นมีเงินเข้าบัญชีป้าเลยนะคะ
เก็บของเสร็จหรือยังจ๊ะที่รัก
เรียบร้อยค่ะ
นี่คุณแพทรู้จักกันนายหน้าคนนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะเบเป็นผัวของแพทเองค่ะ
คุณเบและเงินของป้าล่ะคะ
เงินอะไรเหรอครับคือผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
อ้าว ก็เงินที่คุณเบเอาโฉนดบ้านที่ดินของป้าไปขายไง
โอ๊ย นางแก่หน้าโง่นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าโดนพวกฉันหลอกอ่ะ
นี่ป้าครับป้าเนี่ยเป็นคนโอนที่ดินให้กับพวกผมเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าจะซื้อหรือจะขายสักหน่อยหลักฐานก็ไม่มีนี่ครับ
อ้าว แล้วก็ อีกอย่างนะความจริงแล้วอ่ะแม่ของป้าดาเขามีสมบัติอยู่นะมีทั้งสร้อยทองแหวนทองแต่ว่าฉันยักยอกของป้าดาไปหมดแล้วล่ะก็เหลือแต่ที่ดินนี่แหละที่ฉันต้องอาศัยผัวฉันหลอกให้ป้าเซ็นอ่ะ
ไม่จริงนางแพทแกทำแบบนี้ได้ยังไง นางแพทนางสารเลว
ถ้าอยากเจ็บตัวเนี่ยแกก็ตามมาแต่ฉันแนะนำว่าอย่าหาเรื่องดีกว่าเข้าใจไหม <laughs> ไปกันเถอะแพท
นั่นมันนางแพทกับผัวมันนี่
ฉันนัดให้มันมาเจอที่นี่นะบอกว่าคุณนัดเจอกับมันจำไว้นะคะเบคุณต้องหว่านล้อมให้นางนี่เซ็นเอกสารให้เราให้ได้แล้วเราก็ไม่ต้องโอนเงินให้มันเหมือนที่ทำกับนางประดา
ฉันละขำไอ้นางแก่นั่นมันชื่อป้าดาจริงๆเลยนะมันเนี่ยนะโคตรเชื่อใจคุณเลยพอผมสั่งอะไรเนี่ยมันก็ทำตามคุณอย่างง่ายดายคุณนี่มันโคตรเก่งเลยว่ะ
เขาเรียกว่า พรสวรรค์ เอาล่ะใกล้ถึงเวลานัดแล้วคุณก็ไปเตรียมเอกสารแล้วก็จัดการเหยื่อรายใหม่คุณต้องหลอกให้มันเซ็นโอนที่ดินให้เราให้ได้แล้วฉันก็จะไปนั่งรอคุณที่ม้านั่งส่วนคุณทำงานสำเร็จแล้วค่อยมาเจอกันแล้วกันนะ
บอกได้เลยนะว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง เอาเป็นว่า รอฟังข่าวดีเลยก็แล้วกัน
ฉันต้องทำให้พวกแกตามฉันไปให้ได้
คุณป้าก็เลยขโมยมือถือ ขโมยกระเป๋าเอกสารนี่แล้ววิ่งมาเหรอคะ
ใช่ แล้วฉันก็เรียกตำรวจมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน
ไม่นะป้าดาคะแพทขอโทษค่ะแพทผิดไปแล้วป้าดาให้อภัยแพทเถอะนะคะ
ไม่ ฉันไม่โง่เชื่อคำหวานๆของแกอีกแล้วนางแพท
นี่แพท ไม่ต้องไปพูดดีกับมันเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่ไอ้แกก่อนแกจะแจ้งตำรวจน่ะแกมีหลักฐานไงวะฮะฉันไม่ได้ไปบังคับแกเซ็นสักหน่อยทั้งหมดเนี่ยแกเป็นคนเซ็นคนเดียวแกต่างหากต้องเชื่อว่าแกโง่เองที่หลงเชื่อพวกฉัน
ก่อนหน้านี้ฉันไม่มีหลักฐานครบแต่ตอนนี้ฉันมีหลักฐานครบแล้วโว้ย นี่ ดูซะ
เฮ้ย
นางแกฉันจะฆ่าแก โอ๊ย ขาฉัน
สมน้ำหน้ากรรมมันกำลังทำงานพวกแกติดคุกหัวโตแน่ นี่ ของของคุณ
ขอบคุณป้ามากๆนะคะ แล้วของคุณป้าล่ะคะ
พวกมันคงเอาของป้าไปขายแล้วแหละป้าก็เลยต้องมาเป็นหุ่นยนต์ในสวนสาธารณะแลกเศษเงินนี่ไง
ที่ฉันรอดพ้นจากพวกมิจฉาชีพพวกนี้มาได้นี่ ก็เพราะคุณป้าเลยนะคะ งั้นคุณป้าให้ฉันได้ตอบแทนคุณป้าบ้างนะคะ ถ้าคุณป้าไม่รังเกียจอะไร คุณป้าอยากมาเป็นแม่บ้านให้กับฉันไหมคะ จะได้ไม่ต้องไปเป็นขอทานอีก
จริงเหรอคะ ตกลงค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่ไอ้ป้ามันยังไม่จบเอาของของฉันคืนมา
<laughs>
เอาเฮ้ยเป่าเซนอยู่นะเว้ย
จ้างให้ก็ตามไม่ทันหรอกเว้ย <laughs> พวกขโมย อยู่นะเว้ย
หยุดให้โง่เลยวะเฮ้ย
พี่ขับเร็วๆหน่อยดิเดี๋ยวตำรวจก็ตามมาหรอก
เออรู้แล้วแล้วทำไมไม่มาขับเองวะ
อย่าให้เจออีกเลยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยตามไม่ได้ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เฮ้ยพี่ จอดได้แล้วมันมาไกลขนาดนี้แล้วมันตามไม่ทันหรอก
โอ้ครับลูกพี่เบสั่นกันเลยนะมึง
โอ้โหพี่เอ้ย เบรกเบาๆไม่เป็นหรือไงวะพี่
รถเป็นเก่าอีกแล้วเว้ยเบรกไม่ค่อยดีแต่ว่าแต่จะเสียงดังทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนแถวนี้ก็ไดีหรอก
เออนุ่นพี่ไปดูต้นทางนุ่นเดี๋ยวฉันจะเปิดกระเป๋าเองดูดิว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะทำไมเองไม่ไปดูต้นทางอ่ะพี่เปิดเอง
เออพูดอย่างเงี้ยกลัวฉันจะชิ่งหนีไปคนเดียวไง
เออเนี่ยไม่ได้เว้ยถ้าจะเปิดอ่ะก็ต้องเปิดพร้อมกันเว้ย
เออก็ได้วะ
เปิดเลย แม่ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย
ปล่อยเลยตลกอะไรตลกอะไร มาเทดีกว่ามา
1 2 3เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เงินทองกันเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยเราจะรวยกันแล้วเว้ย
เฮ้ย แต่ว่า ไอ้เจ้าของเงินเจ้าของกระเป๋าเนี่ย มันไม่น่าจะมีเงินแล้วก็ของมีค่าเยอะขนาดนี้นะเว้ย
ช่างมันเถอะพี่จะอะไรก็เถอะตอนนี้ของมีค่าและเงินทั้งหมดอ่ะมันติดของเราแล้วพี่เรื่องอื่นนะช่างมันเถอะ
เออจริงว่ะ เฮ้ย แต่เขาว่าก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเอาทองพวกนี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินก่อนเว้ยก่อนที่ตำรวจจะตามเจอ
เออเอางั้นก็ได้พี่
ไป เก็บเว้ย โอ้โหอยู่ดีๆกูก็รวย ไปเว้ย เดี๋ยว ตอนมาข้าขับแล้วตอนกลับเองขับบ้างสับกันเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวถือเอง
เออก็ได้พี่
ไปเลย เสียมดมาแล้ว
พี่ไปเลย
สวัสดีจ้าคนสวย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรเหรอคะ
พอดี
อ๋อคือพ่อแม่ของเราครับเขาเพิ่งแบ่งสมบัติให้ครับก็เลยเอามาขายครับผม
<laughs> ครับ
อ๋อ งั้นขอดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ แวบ ขอโทษนะครับ นี่เลยครับ ครับนี่ด้วย แค่นี้ก่อน
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะ งั้นรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาเงินสดหลังร้านมาให้
ได้ครับ
พี่ ทำไมมันง่ายจังวะ
เอ้า ง่ายก็ดีอยู่แล้วจะมันยากทำไมอ่ะ
แต่มันง่ายเกินไปนะพี่แบบนี้มันผิดปกติอ่ะ
โอ้ยไม่ผิดหรอกเอ็งคิดมากรอรับตังค์ดีกว่า เฮ้ย แค่ไปเอาเงินหลังร้านน่ะทำไมถึงนานจังวะ
นั่นดิพี่นานแบบนี้เริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
แจ้งความ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ตำรวจมันมาได้ไงวะพี่
สวยแล้วสวยแล้ว
ฮัลโหลสารวัตรคะ
คะคุณกะหลัดมีอะไรหรือเปล่าคะ
สารวัตรลงพื้นที่ตรวจอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ รีบมาที่ร้านฉันด่วนเลยค่ะ ตอนนี้มีชายสองคนเอาทองมาขายที่ร้าน แล้วมันดันเป็นทองที่ปล้นมาจากร้านทองที่เจ้าของโดนแทงเสียชีวิตวันนี้ค่ะ สองคนนี้ต้องเป็นโจรปล้นร้านทองแน่ๆเลยค่ะสารวัตร
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ อีก2 นาทีน่าจะถึง คุณอย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามนะคะ
ได้ค่ะสารวัตร
เฮ้ย
พวกแกถูกจับและไอ้พวกโจรปล้นร้านทอง
ฮะ
เดี๋ยวนะครับ คือพวกเราไม่ได้ปล้นร้านทองนะครับ
จะไม่ได้ทำได้ยังไง ก็หลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ย
เตรียมติดคุกหัวโตได้เลย ทั้งลักทรัพย์ทั้งทำลายข้าวของ แถมยังฆ่าคนอีก
ฮะ ฆ่าคน ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับพวกผมไม่ได้ขโมยไม่ได้ฆ่าคนนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอ
เอ็งทำไมไม่ดูให้ดีไว้เบ้
เอาพี่ใครจะไปรู้ล่ะว่ามั
มีมีดนิ้วอ่ะโอ้ยแล้วแถมขโมยของใครไม่ขโมยมันขโมยของคนที่มันเอามีดที่มาฆ่าคนตายอ่ะจะบ้าแล้วพี่
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ผมไม่ใช่โจรปล้นร้านทองนะครับไม่ได้ฆ่าใครด้วยผมแค่ไปขโมยมาอีกทีนึงนะครับ
พี่บอล โถ่พี่บ้าพี่ไปสารภาพตัวไอ้พี่ขโมยอ่ะโถ่ย
เฮ้ยมันก็ยังดีกว่าฆ่าคนตายปะวะ
เนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะคะเพราะคำพูดของพวกคุณเนี่ยจะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณไปโรงพักค่ะ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจจับผิดตัวนะครับผมไม่ได้เป็นโจรปล้นร้านทองอะไรนั่นนะครับไม่ใช่
ใช่ครับพวกเราก็เป็นแค่โจรกระจอกกระจอกธรรมดาพวกเราไม่เคยฆ่าใครตายนะครับ
กลัวเลือดไม่กล้าเห็นเลือดไม่กล้าฆ่ากันหรอกครับ
ไปคุยต่อที่โรงพักนะคะ จ้าไป
ไม่อยากคุยแล้ว ไม่โอ้ ไม่ใช่ผมคุณตำรวจโอ้ยคุณตำรวจ
โอ้ย อุตส่าห์ปล้นของมาได้แล้วแท้ๆแต่มาถูกไอ้พวกบ้านั่นขโมยของที่ขโมยได้ไปอีก แบบนี้มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางฟรีแท้ๆเลย
ไม่เสี่ยงฟรีหรอกนะ อุตส่าห์ทำชั่วมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องให้สมศักดิ์ศรีหน่อยสิ
เฮ้ย แกเป็นใครวะ เฮ้ย
จะรีบไปไหนล่ะ
คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
แน่ใจเหรอตอนนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วทั้งคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานบุคคลด้วย
พยานที่ไหนอะ
ก็ขโมยสองคนที่ขโมยของจากที่แกขโมยมาไงล่ะ
โหผมโง่ ขโมยยังไงวะให้โดนจับได้
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจับขังรวมพวกแกจะได้คุยกันยาวๆไง จ่ามาร์คใส่กุญแจมือ
ครับ ไอ้บอย
จ่า คุมตัวไปเลย
โถ่ย ฝากไปก่อนเถอะ